วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
เย้เซอร์ไพรส์อะไรเหรอครับ
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
เย้เซอร์ไพรส์อะไรเหรอครับ
ได้เลย
ว้าว โอ้โหเอาโฟกสั่งอะไรไปครับ ข้างในมีอะไรโฟกรู้ไหมครับ
เราเซอร์ไพรส์นะครับเราไม่บอก
เรามาแกะกันอ่ะพี่โฟกแกะพัสดุกันก่อนเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะมาให้กรรไกรไปนะครับ ใช้กรรไกรระวังนะครับ
ข้างในมีอะไรนะ
โอ้โห
คืออะไรรู้ไหมคะ ว้าวว้าว
โอ้โหเขาห่อมาอย่างดีเลยอ่ะเขาห่อกันกระแทกมานะครับ ไหนโชว์สิครับ โชว์พัสดุหน่อย
เป็นไงคะ
<laughs>
เป็นรูปอังปังแมนนะคะ
ตั้งโชว์เพื่อนๆ โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นหน่อย ไหนดูสิ
แล้วก็อีกอันนึงนะครับ
เย่ในที่สุดเราก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขียวเป็นอูด้งนะครับรสสีแดงเป็น
รสโชยุ
รสโชยุ
เขาว่ากันว่ามาม่าตัวเนี้ยมันไม่มีผงชูรสนะครับ เด็กๆสามารถกินได้ไหม
กินได้ ซื้อที่ไหนอ่ะ
มาม่าสั่งซื้อจาก Shopee ครับก็มาม่าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ดูแบบอังปังแมนคือน่ารักมาก แล้วก็มาม่าคิดว่าเด็กๆก็น่าจะชอบกันนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีลูกชิ้นน่ารักมากๆ ก็คือเป็นลูกชิ้นอะไรเอ่ย
ลูกชิ้นอังปังแมน
โอ้โห มันน่ากินไหมครับ
น่ากินมากๆเลย เราไปทำกินแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทำกินกันนะครับคนหิวกันหรือยังเราจะไปต้มมาม่าก่อนนะครับเราจะไปนะครับ เราขอแกะมาม่าก่อนนะครับ
เพราะว่าพี่โฟกอยากเห็นข้างในแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช้กรรไกรก็ได้นะคะเฮียโฟกนี่กรรไกรของเฮียโฟกอยู่นี่ครับ
กรรไกรไข่ข้างไหน
<laughs> ไข่หนึ่งใบกี่บาทครับ
5 บาท
ว้าว
แกะมาแล้วครับ
มันมีกี่ซองข้างในมีกี่ซองครับ
มัน
โอ้โห น่ารักจังเลย ซองจิ๋วมากเลยครับหมามาว่าโฟกต้องกินประมาณ2ซองถึงจะอิ่มนะเนี่ย น่ารักมาก
แล้วก็มีอีกซอง
โอ้โห แล้ววันนี้เราแบ่งให้เกสกินแล้วเราจะพอกันไหมเนี่ยพอกินกันไหมเนี่ย
ว้าว
อันนี้คือลูกชิ้นนะครับโอ้โห
หมดแล้ว
เขาแบ่งออกมาเป็น3ซองเลยนะครับอ่ะแล้วลองแกะสีเขียวดูมันผลิตภัณฑ์รูปผลิตภัณฑ์มันจะเหมือนกับตัวสีแดงหรือเปล่า
เล่น
โอ้โหลายน่ารักเหมือนกันเลยโอ้ลายเหมือนกันเลยนั่นก็คือหน้า อังปังแมนยิ้ม ไหนพี่โฟกลองยิ้มแบบอังปังแมนสิ
เดี๋ยววันนี้เราจะชิมทั้งสองรสเลย ต่อไปพี่โฟจะไปต้มมาม่าเลยนะคะ จะไปทำกันเลยครับ มาถือสีแดงได้ไหม
ได้ ไป โอเคไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องครัวนะคะ
ครับ นี่เรากินอะไรกันเป็นอาหารเย็นนะครับ
มาม่าอังปังแมน
เอาคนนี้ยังเปิดตัวไม่เสร็จ โชว์นี่ก่อนโอเคมี 2รสเหมือนกันค่นละ2รสนะคะ
นี ไป
ผงชูรสผงเงินมากินอาหารเย็นกันนะครับ
อ้าวเฮเกสหิวยัง
หิวแล้วครับ
แล้วโป๊หิวยัง
หิวแล้ว
แล้วใครจะเริ่มทำกันก่อน
โป๊กทำก่อน
อ๋อโอเคเอาต่อยิงฉุบต่อยิงฉุบโอ้น้อยออกก่อนโอ้น้อยออก
โอน้อยออก
โอ้น้อย
น้อยออก
ไหนดูสิ
โอน้อยออก
น้อยออก
เก๊คนแรกเก๊กินคนแรก
เป่ายิงฉุบ
สุก
เอายิงฉุบ
ยิง สุก
คนที่สอง
โป๊กเป็นเกมสุดท้ายโอเค
ไม่เอา
มา
บอกมาม่าแตกแล้วครับ
ยิ้มหน่อย
มาผิดด้าน
ยิ้มกล้องนี้ก่อน
จะเละไหม
พี่กรณ์ลงก่อนใกล้ๆพี่กรณ์หยิบมาใกล้ๆก็ได้
ค่อยๆนะครับค่อยๆวาง
ก็ขอผสมกันได้ไหม
เอาตะแกรงเหรอนี่ไงตะแกรงใส่ตะแกรงนี้กันลงไป ใส่ตะแกรงลงไปครับ น่ารัก
กินสัก10ก้อน
โอ้โห เค็มในตัวเลย
ใส่ลงไปเลย โอเคเก่งมาก โอเค รอมาม่าสุกก่อนนะครับ
ก็อยากกินมาม่า
โฟบอกว่าเดินลงมาบอกว่าอาม่าอาม่าครับไม่ต้องทำอาหารให้โฟนะครับเดี๋ยวโฟกินมาม่าครับ
ใส่เสื้อผิดด้าน
มาม่าของโฟก
เพราะไปอุด้งอันนี้มาค่ะ
อันไหน
ก้อนนี้
ของโฟก้อนนี้
เอามาเร็วช่วยมา
มาให้อุ้ม
มันจะหาย
มันต้องตักน้ำใส่นิดนึง
โอ้
ไม่เอาเดี๋ยว
ไหนดูลูกชิ้นดิลูกชิ้นดิ
ใครใส่
ลูกชิ้นอังปังแมนน่ารักจังเลย
ตอนอยากกินหมูเนื้อ
อันนี้มันคือเส้นใหญ่อันนี้คือเส้นเล็ก
เดี๋ยว
รสนี้ผ่าน
น้ำจิ้มเหรอครับ
โอ้ยฉีกเลย
น้ำ
มันบวมเหรอ
โออิชิ ไปกินเส้นกันเลย
โอ้ติดปากเฮียโฟก เฮียโฟกติดปาก
อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อวัวกิโลลูก
วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย